โอเคครับก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงเกาะสวรรค์นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อน ประมาณ6คนนะครับ เดี๋ยวเราลงตึกซ้ายสุดเนาะ ปืน สวย มันยิงกันตรงไหนวะอ๋อนั่นไง ตึกกลางมี1ตัวแล้วก็ตึก หน้าผมมีอีก1ตัวนะ อยู่ชั้น2มีระเบิดแสดงว่าเหลืออีก1ตัวเขากำลังจะชาร์จกันนะ ใครมาข้างหลังผม ตัวนี้จะไปยิงบอท อีก1ตัวนะครับบนตึกเนาะ เขาน่าจะล็อกผมรอ เฉียบ ใต้ตีนมาหนึ่ง เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ตัวนี้บอทนะครับ มันตายไป2 3 3ตัวแล้ว บอทอีก1เป็น4น่าจะเหลืออีก2ตัวนะครับ ผมลืมดู ด้วย น่าจะเหลือ2ตัวนะเมืองเนี้ย นั่นไงหน้าผม เสียงเท้ามาแล้วครับ โอ๊ย ตัวนี้จุกเก่งจัง ข้างหน้า <laughs> โอ้เขาเป็นนักจุกเหรอเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายอ่ะขวา เขาไม่ยิงผมเลยอ่ะงงมาก น่าจะเป็นมือใหม่นะครับดูละ เดี๋ยวดูของหน่อยมือใหม่ฟาร์มเก่งนะครับเขาบอก นะ ของเยอะอยู่นะ ไอ้พวกนี้ทำไมของมันแน่นจังวะ มันฟาร์มกัน ของแน่นมากแต่ละตัว ฝั่งนี้ น่าจะมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็เหลือฝั่งนู้นเนาะฝั่งไกลนู่นน่ะ น่าจะเหลืออีกสักหนึ่งตัว ครับ ผมว่านะ เอ้ยบนดาดฟ้า หลอมหลอม ตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็ฟูอยู่นะ มันรวยจังวะเมืองนี้ ได้มา6คิวนะครับ รวมบอท1ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า รถมีไหมนี่ไม่มีรถเลย เดี๋ยววิ่งไปก่อนมันจะมีรถอยู่ข้างบนเขาอีก บนบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถตรงนั้นนะถ้าแบบไม่มีคนมาแย่งไป อุ้ยโอ้โห มีมานั่งโอ้โห โอ้มานั่ง ผมก็มองไม่เห็นนะครับถ้ามีเขาคงยิงแล้วเนาะ อุ้ยมีรถจอดด้วยครับเดี๋ยวเราจอดก่อน เดี๋ยว โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห มีคนนะครับ เขาอยู่ชั้นสองเนาะ ชั้นสองเดี๋ยวลองเอาสไนเล็งดูก่อน ชั้นสองจริงด้วย เขาคมอยู่นะครับนิดเดียว ล่อผมไปครึ่งหลอดละ เบอร์สายแน่เลย ดีนะเขาไม่ได้นับวิ งั้นผมน่าจะมีสิทธิ์ตายนะครับเมื่อกี้ โห โดน1 เม็ดนะ เจ็บ อุ้ยไม่โดน เอาเข้าหัวไปดิ โอ้นั่งนิ่งๆเลยนะครับ บอทเหรออีกตัว อยู่ไหนอะ หรือว่าข้างบน โอ้ยระเบิดไม่เข้า ข้างบนเหรอ เอ้า คน เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่ยิงกันนะครับ โอ้ยมันมาด้วยกันนี่หว่า โอ้โหพวกนี้ โอ้แต่ดีนะเมื่อกี้ที่เขาไม่ลุมยิงอ่ะ ถ้าเขาล็อกสองทางผมก็ไม่น่าไหวนะเมื่อกี้ หรือว่าเขาไม่รู้ว่ามีคนนอนอยู่ข้างบน <laughs> ไม่น่าใช่หรอกครับ เพราะว่า มันเดินไปเดินมานะถ้าแบบเดินไปเดินมาแล้วมันก็คงต้องขึ้นไปเคลียร์ก่อนนะครับ แสดงว่าเขาเพื่อนกันเนาะ อ้าวเข้าหัวไป2 เม็ด ชาร์จเลยครับชาร์จเลย อย่าให้เขาปั๊มยาเนาะ จังหวะนี้เราต้องเล่นละ โอ้โหยืนนิ่งเลย โอ้ ของไม่ค่อยมีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาคนต่อดีกว่า มอไซค์อย่างชอบเลยผมอะมอไซค์เนี่ยแต่ว่ามันยิงไม่ได้นะครับ ผมอย่างชอบเลยครับมอไซค์เนี่ยสนุกดีนะครับมันเร็วดีอ่ะ โอ้ของอย่างแน่น บ้านนี้น่าจะ ไม่รู้นะครับว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราลองเอ้ยมีสไนนะครับ ไป ลุยเลยดีกว่า โอ้ยิงเรียกอย่างนี้ น่าจะบ้านข้างบนนะครับบ้านสองชั้นข้างบนเนาะ อยากได้สไนแต่เราก็มีแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนครับ ไม่มีกี่ตัวเนาะเมื่อกี้ก็เจอสองละครั้งนี้เจอสามนี่ผมนี่น่าจะตายเลยนะ น่าจะไม่รอดนะครับ มีหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว ข้างบนเนาะ น่าจะดาดฟ้านะครับบนหัวผมเลย ระเบิดไม่มีด้วย อันนี้ระเบิดไฟไปกัน กำลังวิ่งอยู่เนาะ น่าจะอยู่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ต้องนั่งยิงไอ้หนู นี่ ของนี่อย่างแน่นเลยนะครับตอนนี้ อยู่ได้ยันวงสุดท้ายอะตอนเนี้ย <laughs> ถ้าไม่ตายก่อนนะ วงไปไหนอะรถฮอก เดี๋ยวเราไปเล่นบ้านนี้ดีกว่า รู้สึกว่าช่วงนี้ผมติดคูณ2นะครับ <laughs> เหมือนแบบมันได้ทั้งใกล้แล้วก็ระยะกลางด้วยแหละคูณ2ตอนนี้ เหมือนแทน red dot เลยครับตอนนี้ ไม่ได้พก red dot เลยนะช่วงนี้คูณ2ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เหลือ24คน ตอนนี้ได้มา9คิวแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ ผมเล่นสไนไม่ค่อยแม่นนะ ส่วนมากเล่นปืนเคาะนะครับ เพราะว่าจะมีน้องเล่นสไนให้เนาะ เวลาเล่นทีมหรือว่าอะไรอย่างนี้ โอ้โห วงอย่างเล็กแต่เหลือเยอะอยู่นะ 20 กว่าคน มีรถมาครับ มีรถมา เขาขับผ่านนะ โอ้โห โดนไป2 เมตรเอง แบบนี้ต้องตามแล้วแหละ ไป เฮ้ย เข่านี้อยากเล่น อ๋อ โอ้ย ตาย บนบ้านมีคนนะครับ โอ้ เสียงปืนลั่นเลย นี่ เจอสเต็ปจุ๊บ ยืนนิ่งเลยพ่อหนุ่ม โอ้ ยิงกันยับเลย อยากไปแจมนะครับ แต่ว่ามันยังเหลือเยอะอยู่นะ 18 คนนี่ถือว่าเยอะนะครับ วงเล็กขนาดเนี้ย ฝั่งนู้นเนาะ 285 บนเขามี ยิงกัน แล้วก็ เอ้า ไม่ใช่คนเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ ต้นไม้ครับ โอ้ ยิงต้นไม้ <laughs> อย่างหวานนะเมื่อกี้ ตรงปั๊มนะ เขายังยิงกันอยู่เลย เราอยู่กลางวงนะครับ มูฟน่าจะง่ายอยู่ Airdrop ข้างบ้านเราด้วย อยากไปเก็บจัง แต่มันจะโดนรอบทิศนะครับ อะไรอะ เฮ้ยเขาไม่ยิงกันเหรอ เขาเพื่อนกันนะครับไอชุดแดงกับชุดเหลือง โหมดโซโล่มันเล่นยากเพราะแบบนี้ครับ <laughs> มันไม่ได้มาคนเดียวครับทุกคน มันจะมา2มา3อะไรอย่างเงี้ย มันจะกดพร้อมกันเนาะ แล้วก็แบบไม่ยิงกันอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาไล่ยิง คนแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นการได้ที่1ในโหมดโซโล่เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ หรือว่ายากมากเลย คือเราต้องสู้กับ อีก3ตัวหรือว่า2ตัวแบบนี้เขาก็จะล็อกเรา เนาะ ไม่มีคนอยู่ในบ้าน โอ้ยใครยิง <laughs> โอ้ยเขายิงด้วยบนเขา เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อนครับข้างบนบ้านเนาะ มันจะล็อกผมไว้ไหมเนี่ยข้างบนอ่ะ เขาปั๊มยาครับเขาปั๊มยาต้องเล่นแล้วจังหวะนี้ครับ เอ้ยกดผิด เขาก็ต่อยผมนะเขาไม่เอาปืนมายิงผม โอ้แล้วเขายิงนี่น่าจะตายอยู่นะ ระเบิดมาครับโอ้ยลงก่อนลงก่อน โอ้ เราอยู่ในวงเนาะ8ตัวครับทุกคน7 8ตัว7ตัว อุ้ยอะไรอะ ขึ้นแมงบนแล้ว กี่ตัววะเนี่ย ข้างบน เสียงเดินเข้ามาครับ เขาชาร์จกันอยู่นะ เหลือ4ตัวเขาเช็คแล้วครับ มาละ ปีนเข้ามา โอ้โห โอ้โห เข้ามายัดแบบนี้เลย โอเคครับไม่ได้ที่1เนาะก็ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวดูรีเพลย์การตาย เขามาอีกฝั่ง โอ้เขาเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย